ใครอยู่
เดละแฟนโอ้
บ่
ญาติ
โอ้
เราลองงามเลย
โอ้ย
ญาติที่ว่าขาไก่ห่างใส่บักแบง
เรื่องแบง
กูว่าที่บ้านล่ะ กูว่าที่บ้านล่ะแต่ว่ากูขึ้นบ่ทัน โธ่
โอ้ย
แต่กูขึ้นทันว่าคั่นนะขากายห่าง
ก่อน
อยากฟาดปาก เด้ ละนอละดื้อละน่า เลือกก็สิเลือกเอา
ฮัลโหลฮัลโหล พากันจะนอนหรือว่าพากันเมื่อ
เนี่ยค่ะแม่
มาจะคุยกับขี่มั้ง เสียงดังแห้งผม
ข่อยเห็นเมียข่อยเลยมันดีใจข่อยจะไปคุยกับขี้ไป แม่งเอ้ยไปคุยกับขี้แนวไหน ขี้มันก็ตกตุ้มลงสวมเจ๋กูว่าหายใจออกไหม บ้าบ่ ไปคุยอะไรกับมันจมปอดปอดอยู่หั่น ไปคุยกับขี้ไป
มันสีมีลมมันสีลมขึ้นมา
มันจะมีฟอง มันมีแก๊ส เฮ้ยมันตกจุ๋มลงไปมันจะมีฟองแบบพูดขึ้นมาเนี่ย
ไม่ทำ
ก็เลย ไปคุยกับขี้ไป
เยี่ยม
บอกว่าพูด ไอ้กูไปบอกกับขี้ว่านี่
เขาเลิกขางละ5 บาทเลย
ชีวิตมันเบิดคุณค่ามันวะ
อีห่ามันเหลื่อมตามันทายยิงกูเดียว